ครับจะสอนเพลงผมรักลูกสาวแม่จริงๆนะครับอันนี้ request เข้ามาเนาะของมอสจารุภัทรนะครับเพลงนี้ก็น่าสนใจก็คือมี4คอร์ดเท่านั้นนะครับทีนี้ก็คลิปเดียวจบเลยนะครับอันนี้ทีนี้มันด้วยมัน4คอร์ดนะครับเดี๋ยวมันจะสั้นไปเนาะผมจะสอนทั้ง3แบบเลยนะครับเป็นแบบที่ดีดแบบเกาแล้วก็แบบดีดตบด้วยนะครับแบบ3แบบเท่ๆเลยไปเลือกเอาว่าชอบแบบไหนอยากจะไปเล่นแบบไหนนะครับแบบดีดก็จะเป็นสำหรับเริ่มต้นหน่อยนะครับส่วนอีก2แบบเนี่ยก็ advance ขึ้นมาหน่อยนะถ้าเล่นได้อยู่แล้วจะลองสมมุติว่าชอบเพลงนี้มากๆลองเปลี่ยนดูนะครับทีนี้คอร์ดที่ใช้นะครับมีคอร์ด G นะครับคอร์ด D เรียงตามอันนี้เลยนะ E minor นะครับ แล้วก็ C เล่น4คอร์ดนี้ได้นะครับก็เล่นได้เลยเนาะทีนี้แบบดีดก่อนนะครับ ทีนี้ความเร็วของเพลงเนี่ยมันอยู่ประมาณ70นะครับ แบบดีดธรรมดาก่อนนะแล้วด้วยความที่มันเป็นเพลงที่เป็น pattern ครึ่งห้องนะครับ ก็คือหมายถึงว่า1 2แล้วก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลย เริ่มต้นเนี่ยดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับ ทีนี้เป็น pattern นะครับพอเราดีดลงอย่างเดียวได้แล้วนะครับก็จะเป็น pattern นะครับที่ผมใช้นะ ลงลงลงขึ้นลงลงลง ลงขึ้นลงลงนะครับลงลงลงขึ้นลงลงนะครับก็จะเหมาะกับเพลงที่เป็นครึ่งห้องเยอะๆนะครับ ลองดีดไปด้วยกันนะทีนี้แบบดีดที่เป็นซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะ3 4ลงลงลงขึ้นลงลงลง ลงขึ้นลงลงลง ลงขึ้นลง เป็นไงครับทีนี้ก็พอได้เนาะในแบบดีดนะครับดีดแค่นี้เนี่ยได้ทั้งเพลงเลยนะครับซ้อมวนไปเรื่อยๆเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแบบจับเวลาก็ได้เล่นปุ๊บแล้วก็ให้ได้3นาทีนะครับเพราะเพลงมันประมาณ4นาทีเนาะอย่างน้อยเราก็ต้องดีดอันนี้วนไปได้เรื่อยๆให้ได้4นาทีให้ได้นะครับ พอดีดประมาณนี้ละเราดีดลงก่อนนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งเพลงแล้วนะซึ่งเปิด YouTube ไปก็เป็นคีย์นี้นะครับคีย์ G เนาะทีนี้ในเล่นแบบดีดตบกับเกานะครับเดี๋ยวผมสอนแบบเกาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าดีดตบก็ใช้เบสเหมือนกันเนาะ4คอร์ดนี้นะครับคอร์ด G นะครับเบสอยู่ในสายที่6นะครับคอร์ด D เบสอยู่ในสายที่4นะครับ E minor เบสสายที่6นะครับแล้วก็คอร์ด C เบสอยู่ในสายที่5นะครับ ทีนี้ pattern การเกาของผมเนี่ยผมใช้แค่เบสนะครับสาย3แล้วก็คู่ขึ้นมานะครับ หรือจะเป็นการดีดก็ได้นะ เบส3แล้วก็ดีดขึ้น เบส ตรงๆเลยนะครับ one and two and three and four and one and two and three and four ใช้อันนี้ได้เลยนะครับลองฝึกไล่ๆทีนี้เปิด metronome นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ E minor นะครับ กดไม่กดก็ได้ นะครับผมไม่กดอะไรเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปโดนสายนี้เลย70นะครับลองดูนะแบบเกานะ three and four one and two and three and four and one and two and three เบส3ดีดเบส3ดีดเบส3ดีด เบส3สาย3นะครับเบส3ดีดสาย3เบส3ดีด โอเคทีนี้แบบดีดตบบ้างนะครับดีดตบแบบเท่ๆเนอะก็เป็นแบบ ทีนี้มันจะเป็นจังหวะยกเข้าไปนิดนึงนะครับเป็นตัว R นะว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับทีนี้ถ้าเกิดท่องก็เบสดีตบ เบสดีตบ เบสดีตบมันจะคนละอันกับเมื่อกี้นะมันไม่ได้ตรงที่ตัว and นะถ้าตรงที่ตัว and มันจะเป็นเบสดีตบดีเบสดีไม่ใช่นะอันนี้มันจะเป็นเบสดีตบนะครับถ้านับเป็น rhythm มันจะเป็น one two three four one two three four มันก็จะเป็นจังหวะยก อันนี้ก็จะ ร้องยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะเท่กว่าถ้าเกิดสมมติว่านี้นะครับ pattern ของมันก็คือเบสดีตบนะครับเบสดีตบ เบสดีตบ เบสดีตบ เบสดีตบท่องอันนี้กันนะ เบสดีตบเบส เบสดี one two three four one two three four นะครับลอง metronome นะครับ three one two three four เบสดี เบส เบส เบสดีตบ เบสดีตบเบสดีตบ เบสดีตบ นะครับ trick นิดนึงนะไม่ใช่เบสดีตบอย่างนี้นะครับมันคนละอันกันเนาะถ้ามันเป็นเบสดีตบ เบสดีตบอันนี้ตรงๆนะครับดีตบใช่ไหมครับก็ จะคล้ายๆกับแบบที่เก่านะครับแต่อันนี้มันจะแบบเลยตัว and นะครับไปนิดหนึ่งเบส มันก็เกือบ แบบดีตบก็ดีตรงที่ว่าเราเปลี่ยนคอร์ดตรงนี้มีช่องว่างมากขึ้นนะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นคลิปเดียวจบเนาะไปดูในเพลงด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูทั้ง3แบบเลยว่าใช้ได้นะ ดีดลงอย่างเดียวก็เข้านะเนี่ยอันนี้ดีดลงอย่างเดียวก่อน เปลี่ยนคอร์ดให้ทันก่อนนะครับ2 3 4เนี่ยครับ พอดีดลงอย่างเดียวใส่ pattern ไปหน่อยก็ได้ ลง
แอบชอบเสียง ผมรักลูกสาวแม่จริงๆได้โปรดเปิดทางให้ผมทีอยากบอกว่ารักเธอคนนี้
อันนี้แบบดีดนะครับ
ผมจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเพราะเธอน่ารักเกินใครมันห้ามหัวใจของฉันไม่อยู่ที่พี่บอกว่ารักมันออกมาจากหัว
แบบเกาดูบ้างก็ได้นะครับ
มันออกมาจากหัวใจที่สุด
แบบเกาดูบ้างวางปิ๊กนิดนึง
ก็แอบชอบเธอมาตั้งนานแต่ว่าวันวานไม่กล้าที
เบส 3 ดีด เบส 3 ดีด
บอกว่ารักบอกที่จริงดูแล้วอาจเหมือนว่าผมนั้นรี
เกาก็ได้เนาะ
เธอจริงๆพี่ไม่ได้พูดเล่นๆเลยใครเข้ามาพี่ก็เฉยก็เพราะว่าพี่นั้นรัก
ทีนี้แบบดีดตบบ้างนะครับ
ก็เพราะว่าพี่นั้นรักจริงๆ ผมรักลูกสาวแม่จริงๆได้โปรดเปิดทางให้ผมทีอยากบอกว่ารักเธอคนนี้ถ้าผมได้พบจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเพราะเธอน่ารักเกินใครมันห้ามหัวใจของฉันไม่อยู่ที่พี่บอกว่ารักมันออกมาจากหัวใจที่สุด มันออกมาจากหัวใจที่สุด
ประมาณนี้นะครับก็ไปเลือกได้นะครับทั้ง3แบบว่าอยากจะเล่นเป็นแบบไหนเนาะชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับดีดธรรมดาก็ได้เนาะแล้วก็ไปร้องเท่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดีดเท่แต่ร้องไม่ดีเนี่ย ก็แย่นะครับก็ร้องให้ดีๆดีดธรรมดาก็ได้นะครับก็ขอบคุณที่ request เข้ามานะครับก็ทยอยทำอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเพลง request นะครับก็อันนี้คลิปเดียวจบนะครับไม่มี part 2เนาะก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับก็ฝากไลค์ไว้ด้วยนะครับถ้าไลค์ได้เยี่ยมมากถ้ายังไม่ได้ Subscribe ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในช่อง Facebook ก็ไปกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ inbox เข้ามาได้โอเคไปลองฝึกดูนะครับสำหรับเพลงอันนี้4คอร์ดวนเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับเพลงนี้ recommend อีกหนึ่งเพลงนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ